แนะนำทุกคนถ้าซื้อมานะครับ ก็แกะกล่องแบบถ่ายวิดีโอไว้แบบนี้นะครับ นี่ภายในก็จะเป็นกล่องของ Bosch ตัวไขควงไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น Bosch Go Gen 3 นะครับ ขนาดของโวลต์ก็คือ 3.6 โวลต์นะครับ 5 นิวตันนะครับ ก็มันมี Type C ในการชาร์จด้วยนะครับ สามารถปรับระดับได้นะครับ 7 ระดับเลยนะ อันเนี้ยแล้วชุดนี้ก็คือชุด kit นะครับ ที่ผมเลือกมานะครับ มันจะมีแถมแบบหน้ากล่องแบบนี้นะครับ กล่องเนี่ยมีการเขียนว่ามีการรับประกันสินค้า Bosch ด้วยนะครับ เครื่องมือนี้ก็คือ 12 เดือนนะครับ รุ่น Heavy Duty นะครับ 12 บวก 6 อ๋อ ถ้ามันเป็นรุ่นใช้งานหนักแบบนี้ก็อาจจะบวกอีก 6 เดือนนะครับ เดี๋ยวอาจต้องอ่านรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมกันอีกนิดนึงนะ แต่ตรงนี้ครับเราสามารถดาวน์โหลดในตัวแอปพลิเคชันนี้เพื่อ รับฟรี 100 คะแนนสำหรับการสมัครสมาชิกนะ ส่วนนี้เราก็ต้องอย่าลืมนะครับ เราต้องทำด้วยนะ แล้วก็ลงทะเบียนออนไลน์ด้วย อันนี้สำคัญมากๆนะครับ พวกกล่องพวกนี้อะไรพวกนี้ครับ เราพยายามเก็บรายละเอียดในการเปิดกล่องตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับ เพื่อการันตี warranty มันจะได้แบบ protect ให้เรานะครับ แล้วตัวนี้ด้วยนะครับ อันนี้ประเทศผู้ผลิตเป็นมาเลเซียนะครับ ประเภทของสว่านเนาะ น็อตทุกอย่างนะครับ ผู้จัดจำหน่ายอ๋อบจกโรเบิร์ตบ็อก โอเคนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ส่วนอื่นกันต่อ ขอไปในรายละเอียดของกล่องก่อนนะครับ เพราะว่ารีวิวแกะกล่องเราอยากจะให้ทุกคนเห็นรอบๆด้วยเนาะ มีการรับประกันของแอปพลิเคชันตรงนี้ เราต้องสแกน QR code แบบนี้นะครับ ที่เขาแนะนำไว้นะ ด้านหลังนะครับ เป็นตัวนี้ เขาก็จะบอกรายละเอียดของรุ่นนี้นะครับ มีไฟฉาย LED ด้วยนะส่องสว่างนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ มันได้ต่ำสุดอะ 2.5 นิวตันนะครับ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 5 นะครับ ที่เขียนอยู่ข้างๆนี้ speed มันอยู่ที่ 0 ถึง 360ความเร็วรอบแล้วกันนะครับ 360 นะครับ ส่วนอันนี้เป็น อันนี้ไม่แน่ใจนะ แม็กของขนาด 5 มิลนะครับ ใครทราบพิมพ์บอกด้วยนะครับ ส่วนน้ำหนักนะครับประมาณ จุด32กิโลก็ประมาณ 3 ขีดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะครับ แต่ตอนนี้ เราจะต้องมีการกรีดตรงนี้นะครับ เพื่อ confirm ว่าเรามีการเปิดใช้งาน กับรุ่นนี้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เปิดมาก็จะเห็นข้างในเป็นตัวกล่องของตัว Gen 3 แบบนี้เลยนะครับ รุ่นนี้มันได้ความเล็กกระทัดรัดนะครับ แล้วมีอัปเดตหลายอย่างนะครับ จากรุ่น Gen 2 เนาะดังนั้นแนะนำถ้าซื้อก็ซื้อรุ่นใหม่ไปเลยนะครับ แต่ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เพราะว่าเราอยากได้ความเล็กกระทัดรัด แล้วก็ฟังก์ชันที่มันเพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวมารีวิวกันนะครับ ว่าเป็นแบบไหน ด้านในมันก็จะมีคู่มือมาให้แบบนี้นะครับ สไตล์ Bosch เนาะ นี่เป็นเล่มเลยนะครับ อันนี้นะ เดี๋ยวถ้าใครมีเวลาก็ศึกษาได้นะครับ เพิ่มเติมได้เนาะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ก็ อาจจะเป็นใบรับประกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันนี้ขอเก็บไว้ก่อนนะครับ กล่องภายนอกเล็กกระทัดรัดสวยงามมากนะครับ แล้วก็ขนาดก็คือประมาณสัก 21 เซนนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็ประมาณสักประมาณ 8 เซนนะครับ ก็ถือว่าไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับ แกะออกมานะครับ ก็จะเห็นชุดคิทของเขานะครับ แล้วก็มีตัวไขควงตรงนี้อยู่นะครับ แล้วมีดอก 1 2 3 4 5 6 7 8 แถมมาให้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะเล็กกระทัดรัดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองจับกันดูนะครับ ว่าเป็นประมาณไหนนะครับ ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ จับถนัดกระชับมือนะครับ แล้วก็มียางดูดตรงนี้ด้วยนะครับ สวยงามมากเนาะ ถ้าดูจากพื้นผิวของเขาแบบนี้นะครับ อันนี้คือรุ่น Gen 3 ที่แบบว่าใหม่ล่าสุดนะครับ แต่ผมซื้อมาหลังจากที่เปิดตัวค่อนข้างนานนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยมันเหมาะกับการที่จะเอามาใช้งานแล้วนะครับ ถึงได้ตัดสินใจซื้อเนาะ เพราะว่าผมเทียบหลายรุ่นหลายยี่ห้อมากนะครับ แล้วอันนี้นะครับเป็นคู่มือของเขานะครับ ติดกับกล่องเลยนะครับ ก็เพียงแค่กดสวิตช์ตรงนี้นะก็ถ้าอารมณ์ประมาณนี้ก็คือกดสวิตช์ตรงนี้ นี่ตัวนี้นะ ก็ทำงานแล้วนะ ส่วนอันนี้ก็คือไม่แน่ใจนะ ก็คือดันเข้าไปหรือเปล่า ดันเข้าไปก็ทำงานเลยนะครับ นี่ก็เหมือนกันเนาะ เป็นปุ่มนะครับ ก็จากคู่มือเราไปพร้อมกันนะ ก็ถ้าดันขึ้นนะครับ หมุน หมุนเข้า ดันลง หมุนออก ประมาณนี้นะ แล้วอันนี้ก็คือสามารถดันเข้าไปกับพื้นผิวเลยแล้วกันนะครับ ดันอย่างนี้นะครับ โทษโทษโทษพอดีว่าผมเอาสวิตช์ไว้ตรงกลางเนาะ ถ้าเอาสวิตช์ไว้บนหรือล่าง เนี่ยดันปุ๊บมันก็จะหมุนทำงานนะครับ อันนี้ work มากเนาะ แล้วส่วนวิธีการใส่เขาก็แนะนำตรงนี้นะครับ ก็อาจจะต้อง โฟกัสหลุดนิดนึง ขอใส่ก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องให้มันขึ้นมายาวๆประมาณนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวอาจจะไกลเกินไป แบบนี้แล้วกันนะครับ นี่เขาแนะนำตามอย่างนี้เลย คู่มือมันดูง่ายมากนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะ แล้วนี่มีไฟส่องสว่างด้วยนะครับ เป็นออกไฟฉายเนาะ ประมาณนี้นะ ก็ด้านในแถมอะไรมาบ้างนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นสายชาร์จ Type C นะครับ Type C ก็เสียบเข้ากับตัวเครื่องนะครับ ด้านตูดอย่างนี้เลยนะครับ ด้านท้ายนะครับ แล้วอีกด้านหนึ่งก็เสียบกับ USB Type A นะครับ ก็นี่หัว Type A นะครับ เป็นปกติเนาะ แล้วก็เสียบกับอะแดปเตอร์แบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บ สถานะที่ไฟมันจะติดก็คือ นี่ครับ ถ้าเราเสียบไฟเข้าแล้วนะครับ มันก็จะ on นี่ไฟฉายแบบนี้นะครับ กระพริบกระพริบ แต่ถ้ามันเต็มแล้วนะครับ ไฟเขาก็จะสว่างนิ่งเลยนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้รู้นะว่ามันเต็มเนาะ ประมาณนี้นะครับ นี่ค่อนข้างใช้งานง่ายนะครับ ส่วนกล่องก็สามารถเก็บแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เก็บเข้าไปแบบนี้นะครับ ส่วนอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ เราก็เอาออกมาก่อนนะครับ ดังนั้นเราก็กดตรงนี้แล้วก็ดึงออกมาทั้งถาดแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เราก็ปิดไว้แบบนี้ โอเค ดังนั้นอุปกรณ์ที่เขาแถมมาก็คือชุดคิดชุดนี้นะครับ มันมี 2 ชุดนะ แล้วแต่ใครจะเลือกนะครับ ผมว่าอันนี้มันน่าจะอเนกประสงค์ที่สุดแล้ว เพราะว่ามันได้มาตั้ง 2 4 6 8 หัวนะ แต่ชุดคิดอีกอันหนึ่งอะครับ มันมีหัวท้ายเองอะเป็นหัวแฉกนะครับ ผมว่าอันนี้น่าจะคุ้มกว่านะครับ ก็เลยเลือกมานะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ร้านนี้นี่ส่งเร็วแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับ ของแท้แน่นอน เมื่อกี้ผมลองสแกนข้างกล่องแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาก็เป็นของแท้นะครับ เข้าหน้าล็อกอินลงทะเบียนได้นะครับ วิธีการก็เดี๋ยวอาจจะต้องให้ทุกท่านได้รู้ว่ามันสแกนตรงไหนเนาะ ขอแนะนำก่อนนะครับ เช็คของจริงของแท้ของปลอมนะ ก็สแกน QR code ตรงนี้นะครับ เพื่อโหลดแอปพลิเคชันนะครับ หลังจากนั้นเราเปิดกล้องนะครับของแอปพลิเคชัน แล้วใช้ตัวนี้สแกนใช้ตัวแอปพลิเคชันนะครับ สแกนตัวนี้นะครับ QR code ติดเครื่องนี้นะครับ ถ้ามันเข้าโหมดล็อกอินก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ มันก็คือของจริง ไม่หลุดมือง่ายแน่นอนนะครับกำได้แบบถนัดมือแบบนี้เลยนะครับ ข้อดีคือมันกดปุ่มตรงเนี้ย มันจะไม่โดนปุ่มนี้ง่ายๆนะครับ เพราะรุ่นเก่าอ่ะ กดปุ๊บมันก็จะโดนปุ่มง่ายแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถกำเต็มมือเลยนะครับ แล้วใช้นิ้วตัวเนี้ยเพื่อกดอีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นลักษณะของการจับถือเนาะ มันโอเคนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ กระทัดรัดดีนะครับโทษทีนะครับ ชุดคิดที่เขาให้มามันมีหัวประมาณนี้นะ จริงๆแค่นี้งานทั่วๆไปก็เพียงพอแล้วนะครับ 4 แฉกแบบ 2 หัวนะครับ เล็กกับใหญ่ แล้วก็ปากแบนนะครับ 2 อันนะครับ อันเหลืองๆนี่ก็เป็นหัวแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่หัวดาวโอเคนะครับ หัวดาวแบบนี้ 3 หัวนะ แฉก 2 อัน แล้วก็ 4 แฉก 2 อันนะครับ ส่วนรหัสนี่ผมไม่แน่ใจนะนี่ PH1 นะครับ อันนี้อะไรอ่ะ PS2 นะครับ ถ้าใครทราบรหัสก็นี่นะครับ รหัสตามนี้นะ 0.5 คูณ 3 ปากแบนเนี่ย 0.5 คูณ 4 นะครับ แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจ T8P นี่ 8 T10 T10 T15 นะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนตัวนี้ นี่ เฮ้ยเขาใส่มาให้เลยเหรอเนี่ยหรือว่าผมใส่เอง อันนี้เป็น PS0 นะ อย่างนี้นะ มันมี 1 2 3 4 5 6 7 8 2 4 6 8 8 ตัว ก็ ตัวนี้มี3นะครับ4แฉกมี3นะโอเคนะครับ ก็ปกติแล้วเราก็ใส่อย่างนี้เลยนะครับใครเคยทำงาน ช่างมาก็จะรู้ว่าไอเนี้ยมันคุ้มนะเพราะว่ามันเปลี่ยนหัวได้หลายอันนะครับ แล้ววิธีการใส่นะครับ มันไม่ได้ยัดเข้าไปนะนี่ยัดปุ๊บหมุนเลย <laughs> ล็อกก่อนนะครับนะ รุ่นนี้ไม่ได้เสียบเข้าไปเลยนะครับ มันดีกว่านั้นก็คือสามารถดึงขึ้นมานะครับ รุ่นใหญ่ๆที่ดีๆอ่ะมันก็คือแบบนี้แหละนะครับระบบล็อกดึงขึ้นมาก่อนแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับนี่แบบนี้ ล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานก็อยู่ที่เรากดปุ่มสตาร์ทแล้วแหละนะครับเลือกทิศทางก่อนนะครับว่าจะหมุนเข้าหมุนออกตรงนี้นะครับแล้วก็กด หมุนเข้านะครับอันนี้หมุนแบบหมุนมืออย่างนี้เลยนะครับตามเข็มนาฬิกา แต่ถ้าเราจะ หมุนออกนะครับก็ดึงดันลงข้างล่างแล้วก็จะหมุนทวนเข็มนะครับ เดี๋ยวมาลองเทสกันเลยนะครับว่ามันสามารถทำยังไงได้บ้างแต่ว่าอันเนี้ย ปรับได้จากรุ่นเดิมครับอีก2ระดับคือ7ระดับเลยนะครับอันเดิมมันไม่ถึงเนาะ อันนี้ระดับที่1ระดับ2ระดับที่3ระดับที่4ระดับที่5ระดับ6 7นะครับแล้วก็สูงสุดคือแม็กเลยนะครับแบบนี้นะครับ แรงต้านมันก็จะนิวตันมันก็จะสูงสุดเลยนะครับโอ้แน่นแรงนะ อันนี้1เนี่ย1คือ เนี่ยคลัตช์มันทำงานเนาะก็แบบนี้นะครับ เวลาทำงานก็ไล่ระดับเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูก่อนนะครับสัก ระดับ ปกติแล้วมันจะใช้งานนะครับมันต้องใช้ งานแบบเล็กๆน้อยๆเนาะที่เราคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำงานแบบ มันเป็นอุปกรณ์เล็กๆนั้นเขาเรียกว่าอะไร ทำงานแบบ ไม่ได้หนักมากนะครับ แต่เดี๋ยวผมลองใช้น็อตแบบไม่ได้เป็นตัวที่ฝังกับ เห็นไหมอันนี้เบอร์1อ่ะ เอาไว้ใช้สำหรับพวกงานแบบถอดอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ แต่เดี๋ยวลองหมุนเพิ่มอีกสักระดับที่2นะครับว่าเป็นยังไงเนาะ เฮ้ยแค่ระดับที่2ก็เข้าเยอะแล้วเนี่ย ระดับที่2สำหรับไม้เนื้ออ่อนประมาณนี้นะ เดี๋ยวระดับที่3น่าจะสุดนะครับ ประมาณนี้นะครับโอ้ยมีแตกด้วย ก็มันเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับแล้วก็ไม่ได้ยิงเจาะนำนะครับ แต่ระดับ3เข้าแล้วนะครับ จริงๆไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ว่าไม่แรงนะผมว่ามันแรงเลยนะครับนี่แค่ระดับ3เองนะครับ แล้วถ้าเป็นตัวนี้ล่ะ ผมจะลองยังไงก่อนเนี่ยนะ อันนี้เป็นระดับ3นะครับ นี่กันนะ ไม่ได้เจาะนำขออภัย ระดับ3ได้ประมาณนี้ มันต้องแตกแน่ๆไม้ผม เดี๋ยวเราไปทดลองด้วยกันนะครับ4อันนี้5นะ6 7 7ประมาณนี้นะ โอ้โหตรงนี้คือ มันไม่ค่อยแข็งแรงนะแต่ว่า เนี่ยครับ ไอตัวหัวของ Bosch ตัวเนี้ยผมว่ามันแข็งแรงมากนะเนี่ยเศษเนี่ยเป็นเศษของหัวน็อตนะ แต่ตัวเนี้ยของ Bosch นะแน่นอนนะครับแข็งมากนะครับ นี่คือระดับ7นะสูงสุดแล้วนะแต่ตรงนี้ครับไม้อะ เนี่ยมันเข้าไปได้ประมาณนี้นะ จริงๆเดี๋ยวผมขอลองดันเข้าไปอีกนิดนึงก่อนนะครับว่ามัน work ไหม ไม่ได้ละนะครับ เดี๋ยวอาจจะยังไม่ต้องกด อ๋อมันหัวมันรูดไปแล้วนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนตรงนี้ให้มันใหญ่ขึ้น แสดงว่ามันยังแรงอยู่ เอาสิโคตรแข็ง อันนี้ระดับ7นะครับแน่นอนเลยเข้าไปสุดแล้วนะครับเฮ้ยผมว่ามันโอเคนะ มันก็ได้งานหนักระดับหนึ่งเลยนะครับเนี่ยถ้าใครเอาไปทำงานในบ้านนะผมว่าไอ้ตัวนี้ก็ครบละนะครับ ถือใช้งานง่ายตัวเล็กด้วยนะครับเนี่ย แล้วก็เอาไว้ทำงานแบบพวกซ่อมพัดลมทีวีตู้เย็นเอาไว้แกะ รู้งี้ซื้อตั้งนานแล้วนะครับ <laughs> เราก็ไปมองไอ้ตัวที่มันเอาไว้ยิงแบบไอ้ไขควงกระแทกใหญ่ๆอะครับ แต่ว่าการจับถือผมว่าแบบนี้มันง่ายกว่านะเพราะว่ามันจับแบบปากกาได้ไงนะครับ เดี๋ยวขอลองหมุนออกก่อนนะครับ หมุนออกได้ไหม เดี๋ยวโทษพอดีว่ามันมุมกล้องมันไม่เห็น อ่ะนี่ครับ ขออนุญาตถือแบบง่ายๆนะ นี่ ว้าว รู้งี้ซื้อตั้งนานแล้ว อันนี้มันยาวประมาณไหน ปึ๊บประมาณ2นิ้วแล้วกันนะครับเนี่ย2นิ้วเข้าไม้เนื้ออ่อนแล้วกันนะครับ ก็ได้อยู่เนาะ เนี่ย รูสวยงามนะโอ้ย สุดยอดหมุนเข้าไปในรูเดิมนะครับโดยใช้ประมาณเบอร์5เนาะ เนี่ยมันง่ายจนแบบว่า เรา ถ้ามันสุดแล้วมันไม่ไหวมันก็จะฟรีเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็6ก็ฟรีไปเบอร์7เลยแล้วกัน ดังนั้นเบอร์7เอาอยู่นะครับโอเค มาถอยออกกันเถอะนะครับมันก็จะได้ เอ้ยไม่เห็นกล้องไม่เห็นขออภัย ก็ประมาณนี้นะครับใช้งานง่ายๆเนาะ ผมว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่สามารถใช้ในบ้านได้ทุกอย่างเลยนะครับมัน work มากนะครับ ก็คุ้มค่าดีนะครับตัวนี้ วิธีการเอาออกนะครับก็แค่ ดันขึ้นนะครับ นี่แล้วก็ดึงออกแบบนี้นะครับสะดวกมากๆเนาะแล้วมันก็ ติดแน่นด้วยนะครับเพราะมันเป็นระบบล็อกแบบใหม่แล้วนะครับเหมือนรุ่นพี่ของเขาเลยนะครับที่ใช้อยู่นะครับประมาณนี้นะครับรีวิวสั้นๆเนาะ อันนี้ไฟก็บอกไปแล้วนะครับมันก็สามารถติดเนี่ย ถ้าเราทำงานในพื้นที่ที่แบบว่า มืดๆนะครับมันก็จะไปส่องจุดที่เราจะทำงานนะครับอันนี้ก็คือสะดวกมากๆนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ราคามันโอเคมากนะครับถ้าเทียบกับการใช้งานแบบนี้นะครับ แล้วก็ยี่ห้อ Bosch นี่ด้วยนะครับเราไม่ต้องคิดมากแล้วนะครับอันนี้คือ สำหรับผมอ่ะมันคือยี่ห้อที่ไว้ใจได้นะครับกับเครื่องมือช่างนะครับ นั้นๆก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับที่สามารถ ใช้งานได้ง่ายๆในบ้านผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ร้านนี้เป็นร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับซึ่ง ส่งเร็วมากนะครับแล้วก็มีร้าน มีหน้าร้านด้วยนะครับยังไงก็ลองสอบถามทางร้านดูนะครับเพื่อความมั่นใจได้นะครับแต่สินค้าผมเช็คแล้วเป็นของแท้นะครับมาจากศูนย์ Bosch แล้วก็ส่งซ่อม service อะไรต่างๆถ้าเราไม่รู้ก็สามารถถามทางร้านได้เดี๋ยวทางร้านแนะนำนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอแล้วก็สามารถกดตะกร้าได้นะครับทุกๆช่องทางที่ผมรีวิวเลยนะครับ ส่วนราคานี่ผมได้มาค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากนะครับ เพราะร้านนี้ผมเทียบราคาหมดแล้วนะครับ ร้านนี้น่าเชื่อถือแล้วก็ราคาถูกที่สุดด้วย ในช่วงนั้นนะ ยังไงก็ลองกดโค้ดส่วนลดดูนะครับ ผมได้ในราคาที่ประมาณ 1,000 บวกลบนิดหน่อยอะนะครับ แล้วก็ได้ชุด kit แบบนี้ด้วยนะครับ ยังไงเลือกดูนะครับ มันมีชุด kit หลายแบบเนาะ แต่ถ้าเป็น standard นะครับ มันมี 2 ชุด kit นะครับ ชุด kit แรกนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ซึ่งได้หัวเยอะๆแบบนี้เลยนะครับ แต่ชุด kit อีกอันหนึ่งก็จะได้แค่แบบนี้นะครับ เป็น เขาเรียกว่าไขควงแบบนี้ซ้ายขวาท้ายหัวท้ายแค่นั้นเองนะครับ ไม่สามารถถอดเปลี่ยนได้นะ ถ้าใครชอบแบบนั้นก็เลือกแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับ ราคาไม่ต่างกันมากนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ อยากให้รีวิวเพิ่มเติมอะไรบอกนะครับ หากใครสนใจผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ